ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ รัฐบาลเล็งนะครับตัดสิทธิ์บัตรคนจน หกแปด นะครับในปี หกแปด สำหรับกลุ่มที่เป็นคนจนไม่จริงนะครับ คือ หลายคนคงทราบนะว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยบางคนกลายเป็นคนที่มีเงิน คนที่จนจริงๆกลับโดนตัดสิทธิ์นะครับ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เนี่ยทางรัฐบาลนะครับจะมีการประชุมและหารือกันว่าจะมีการกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขอย่างไรที่จะทบทวนสิทธิ์ให้กับคนที่จนจริงๆ ไม่อยากให้คนจนไม่จริงเนี่ยเข้ามาได้รับสิทธิ์นะครับ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับจะเป็นการประชุมหารือแต่ยังไม่ใช่ข้อสรุปนะสตางค์คิดว่าน่าจะมีข้อสรุปว่าเกณฑ์ใหม่จะเป็นอย่างไรเนี่ยน่าจะประมาณก่อนปีใหม่ แต่ไม่ใช่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เนี่ยเป็นการประชุมครั้งแรกเพื่อหารือเฉยๆนะครับ ซึ่งจะมีการสรุปต่อไป เดี๋ยวถ้ามี ข้อมูลหรือว่าอะไรอัปเดตจากทางรัฐบาลเนี่ยจะรีบเกาะติดข่าวให้อีกทีนะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี หกแปด คอมเมนต์มาใต้ล่างว่ารอนะครับ ส่วนใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาได้ใต้ล่างเหมือนกันจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ